กลับมาอยู่กันต่อครับกับโคตรอินดี้ทีวีคุณส่งมาเราเปิดให้กับผมโตโต้และภาคกุ้งครับ
ตอนนี้คือช่วงโคตร Recommend ครับผม
ใช่
ช่วงที่เปิดโอกาสให้กับคุณผู้ชมนะฮะที่ส่งเพลงเข้ามาทางรายการของเรานะครับ
อืม
ไม่ได้ส่งเพลงอย่างเดียวครับเราเชิญตัวของคุณนั้นมาออกด้วยเลย
ใช่
มานั่งพูดคุยถึงเพลงของคุณที่คุณส่งมาว่าเพลงของคุณนั้นมีที่มาที่ไปเป็นอย่างไรแต่งท่อนนี้เอาอะไรคิด
อืม เออ
เอาส่วนไหนสมอง cerebrum ก้านสมองช่องที่เท่าไหร่
มันคิดได้ยังไงเนี่ยคิดออกมาทำไมตรงเนี้ย
เอออะไรอย่างเงี้ย เออเออนี่เหมือนนี่เหมือนเหมือนเรียกเขามาด่า
เฮ้ยโมโหเขาทำไม ใช่
นะฮะก็คือเนี่ยแหละเอามาถามมาไหมคุณ present เองเลย
มันออกมาได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันคือความมหัศจรรย์นะมันเหมือนกลไกสมองที่แบบ
นี่ไง
มันมีซอสอะไรเข้ามาตรงนั้นแล้วปึ้งออกมาเป็นเมโลดี้ตรงนี้เป็นอะไรอย่างเงี้ย
เพราะบางทีพวกเราไม่รู้เท่ากับตัวคุณเองเพราะคุณจะ present
นะฮะ ใช่บางทีตัวคุณเองอาจจะไม่รู้ตัวเองด้วยก็ได้
ครับผมก็มาดูกันว่า
มาหาตัวเองกันในนี้
ครับว่าวันนี้ว่าใครจะมาหาตัวเองในรายการของเรานะครับไปไปดูเลยดีกว่าว่าวงอะไรวันนี้ไปเออส่งก็ศิลปินดูแย่เลย
พวกเรา Sixty Nine ออยครับวิชยาครับร้องนำครับ
อุ๊ค พิสิทธิ์เล่นกีตาร์ครับ
แฮกครับตีกลองครับ
ตูนเล่นเบสครับ ตู่กีตาร์ครับผม
ก็พวกเราคือวงดนตรีร็อกที่เป็นฮาร์ดร็อกณปัจจุบันนี้ซึ่ง จะว่าไปแล้วก็คงเอ่อหาหาไม่ค่อยได้ง่ายนักนะฮะในยุคปัจจุบันนี้นะครับพวกเราก็จะเป็นเอ่อฮาร์ดร็อกแบบว่าลูกผสมระหว่างยุคใหม่กับยุคเก่าด้วยประมาณนั้นนะครับอาจจะมีเอ่อโทนเสียงเอ่อนักร้องก็จะออกสูงๆนิดนึงนะครับส่วนภาคดนตรีก็จะเป็นออกสไตล์ Heavy Metal นะครับ ที่เราใช้ชื่อวงว่า Sixty Nine จริงๆแล้วบางคนอาจจะมองว่าอืม Sixty Nine มันแปลว่าอะไรนะครับแต่จริงๆก็คือคือเลขมันคือเลขหกกับเลขเก้าใช่ไหมคือมันก็หมายถึงว่า เอาจริงๆแล้วมันก็คือเลขที่ไม่มีวันล้มนั่นเองนะครับนะฮะเหมือนกับว่าคนเราทุกคนมันก็ต้องมีหกล้มบ้างแต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องก้าวเดินต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นยังไงเรามองทางไหนก็แล้วแต่วงนี้ก็ยังยังจะอยู่ได้ยังอยู่ในได้ พวกเรารวมตัวกันเป็น Sixty Nine ได้จากเอ่อ การเล่นดนตรีกลางคืนเนาะใช่ไหมเราเจอกันตอนตอนที่เราเล่นกลางคืนเนี่ยแหละครับก็ก็แนะนำกันเจอเจอกันมาอะไรอย่างนี้แล้วก็ได้เจอ gender เดียวกันสายพันธุ์เดียวกันก็เป็นสายพันธุ์ร็อกแบบนี้ก็ มารวบรวมกันเป็นพันธุ์ทางประมาณนั้นนะฮะมาอยู่ด้วยกันเลยประมาณนี้ครับ
สี่ปีได้แล้วสี่ปีที่รวมเป็นทีมนี้ครับ
ประมาณสี่ปีเนาะ
สี่ปีแล้ว
พูดถึงผลงานเพลงที่ผ่านมาของ Sixty Nine นะก็จะมีผลงานที่เอาเป็นว่าเป็นเพลงที่เรา เรียกได้ว่าคนรู้จักวงเราจากเพลงนี้เลยแล้วกันเนาะก็คือเพลงไฟครับนะครับก็เป็นเพลงที่ เราใช้ในการประกวด Hard Rock Rising ด้วยนะครับเอ่อที่ผ่านมาเนี่ยนะครับแล้วเราพวกเราก็ได้เป็นเอ่อ The Winners ของประเทศไทยนะครับนะก็เป็นได้ได้เป็นแชมป์มาพูดง่ายๆของประเทศไทยนะครับไฟก็จะเป็น เป็นเพลงที่พูดถึงเกี่ยวกับ ความรู้สึกของคน ทุกๆคนที่มีอยู่ในใจซึ่ง มันคือสิ่งที่เรียกได้ว่าถ้าพูดกันง่ายๆก็คือคำว่าแรงบันดาลใจ ซึ่งซึ่งคนเราเนี่ยจะมีแรงบันดาลใจหรือเดินต่อไปได้ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยคนเรามันต้องมีไฟในชีวิตก่อนเพราะฉะนั้นเพลงนี้มันเหมือนกับเป็นเพลงที่ เขียนขึ้นมาเนื้อหามันค่อนข้างจะเติมเต็มให้กับคนที่อาจจะท้อไปบ้างอาจจะรู้สึกผิดหวังบ้างในความรู้สึกแต่ถึงยังไงก็แล้วแต่จะบอกว่าตราบใดที่คุณยังมีไฟอยู่ในจิตใจยังไงคุณก็ไม่มีวันแพ้ครับ นะครับสำหรับเพื่อนๆที่รู้จักแล้วโอเคก็ก็ติดตามผลงานเราต่อไปแต่สำหรับเพื่อนๆที่อาจจะยังเพิ่งเคยเห็นหน้าเห็นตาเราก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยกับวงร็อกแบบนี้นะครับยังไงก็เข้าไป ติดต่อหรือเข้าไปชมพวกเราได้เนาะใน YouTube ใช่ไหมเข้าไปดูใน YouTube ได้นะ เอ่อ search คำว่า หกสิบเก้า หรือว่าก็เว้นวรรคเป็นชื่อเพลงก็ได้ครับเป็นไฟอะไรประมาณนั้นก็จะเห็น รูปหล่อทั้งหมดนี้อยู่ในจอ ครับ
เดี๋ยวเราจะแม่นยำ
แน่นอน สำหรับวันนี้พวกเราที่นายนะครับก็มีหนึ่งผลงานเพลงมาฝากเพื่อนๆทุกๆคนครับเพลงนี้เอ่อชื่อสั้นๆง่ายๆว่าไฟนะครับลองไปชม เอ็ม วี เพลงนี้ดูนะครับแล้วก็จะได้เห็นว่าเอ่อ คำว่าไฟเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ไปดูกัน Fire in my heart to rock you, return of flame, burning in my soul, make I'm alive, inspiration, God as a fire, keep fire burning in your life. Singing the song of you life, right with fire, dancing for losing the fight, to find a way out, and find the knowledge in your heart, inspiration, the fire of life will be the power to be the devil, eternal flame, burning in my soul, make come alive, inspiration, God as a fire, fire burns now in your heart. Eternal flame, burning in my soul, make come alive, inspiration, God as a fire, keep fire burn, eternal flame, burning in my soul, make come alive, inspiration, God as a fire, keep fire burn now in your heart.
อินดี้พีเดียวันนี้ขอเสนอวง The Year วงดนตรีล็อกล่าสุดจากสังกัดค่าย Small Room สมาชิกมีทั้งหมด ห้า คน อูร้องนำ เต๋าคีย์บอร์ด บูม กลอง ต่อกีตาร์ โบ๊ทเบส พวกเขาได้เริ่มต้นการใช้ดนตรีเป็นสื่อกลางในการเชื่อมมิตรภาพความเป็นเพื่อนให้เป็นพลังขับเคลื่อนงานเพลง โดยมีอูนักร้องนำเป็นแกนกลางของความสัมพันธ์ของเต๋าต่อโบ๊ทและก็บูมที่อยู่ในคนละที่ให้พวกเขาได้มารวมตัวกันจนเกิดเป็นศิลปินวงนี้ให้พวกเราได้รู้จักกันขึ้น นั่นก็คือ The Year วงดนตรีล็อกล่าสุดจากสังกัดค่าย Small Room สามารถติดตามผลงานของพวกเขาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เดอะเยอร์ เดอะเยอร์
ที่ตายไปแล้วจะทนอย่างไรต่อไปเหลือแค่เพียงความรักที่ต้องจากลา